สวัสดีครับ ผมกบนาครับ มื้อนี้ครับ ผมก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับความฝันของตาคนเลี้ยงวัวนะครับ มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันละ งวดที่แล้วผมเล่าความฝันของเราไปเกี่ยวกับยักษ์หลายคนเพิ่นก็หัว บ่แม่นแค่ว่าบ่แม่นแค่ทุกคนหัวเราะครับ ผมเป็นคนฟังบางเทื่อผมก็ ยังหัว บางคนเพิ่นก็บ่เชื่อเนาะความฝันของเรา ว่าเราฝันเห็นยกเห็นยักษ์ ย้านจั่งซั้นยงเหี่ยวตรงเหี่ยวแตก ยักษ์อิหยังสิมาคำลงคำรามตัวเลขนั่นตัวเลขนี่ คือ ความฝันครับ มันเป็นความฝันของเรา ผมก็บ่ฮู้นะว่าเลขสิออกหรือบ่ออก แต่ที่แน่คืองวดที่แล้วผ่านมาเมื่อกี้ครับ เก้าหกหกเก้า มันออกหกเก้าครับ ฝันเห็นยักษ์ ซึ่งเราก็ ถือบ่หลายครับ เพราะว่าเราก็เป็นคนซื้อเลขน้อย เราก็ได้ได้น้อยๆครับ คือหกเก้ามันออกเลข บนนะครับ งวดนี้คือเราฝันอีกแล้วครับ คือเราฝันแล้ว เราก็ ทักมาหาผมก็คุยกัน ความฝันงวดนี้ก็บ่แตกต่างจากงวดที่แล้วครับ คือเราฝันเห็นยักษ์ เราฝันเห็นยักษ์อีกแล้ว คือ จะแปลกจากงวดที่แล้วหน่อยนึง คืองวดที่ผ่านมาเราฝันเห็นยักษ์สีแดง แต่งวดนี้เราฝันเห็นยักษ์สีเขียว ผมเบิ่งข่าว ผมเบิ่งข่าวที่ว่าล่าสุดเมื่อกี้ที่ว่า ที่ว่า ของ ลุงที่คนหนึ่งครับที่เราถือลอตเตอรี่ หลาย หลายบาทนะครับ เราบอกว่าเรา เราหูสึกเฉยๆ เราถือเรารวยอยู่แล้ว เราบอกว่าเราฝันเห็นยักษ์เนาะ เห็นยักษ์มาบอกเลข แล้วก็ถือตรงๆเลย หลายล้าน แต่ว่า ตาคนเลี้ยงวัวเราก็ฝันคือกัน แต่ว่าเราก็โชคเราบ่ใหญ่เนาะเราได้แค่หกเก้า แล้วก็ฝัน ทำนอง อยู่ <laughs> เหมือนเดิมอีกแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าความฝันให้ทุกคนได้ฟังเลยครับ โอเคครับบ่แน่ครับงวดนี้อาจจะถือรางวัลที่รี่โอ้จะอาจจะถูกรางวัลลอตเตอรี่ เหมือนกับ พ่อลุงนั่นก็ได้ครับ โอเคครับ เราฝันหลายมื้อแล้วล่ะ เราบอกว่า เราฝันเห็นยักษ์ สีเขียว แต่ รูปร่างหน้าตาเนี่ย เหมือนจะไม่น่ากลัว แต่ว่างวดนี้คือ เขียวนี่คือเป็นเขียวเหมือนกับเขียวมรกตนะครับเหมือนกับเขียวมรกตเลยหน้าตาเหมือนเขียวแต่ว่าเขียว เขียวเหมือนกับเขียวหมูป่า ออกสีทองทองครับออกสีทองทองแนมออกเลยว่าเป็นสีทอง ทองเหลือม สีเหลืองนี่แหละครับเพราะว่าทองเหลือมงามแห้ง เขียวสองอันสองข้าง ยักษ์สีเขียวตัวใหญ่แต่เขี้ยวนี่สีทองสองข้าง คือเพิ่นเห็น เห็นแค่นั้นครับเพิ่นเห็นแค่นั้นเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังเนาะเพิ่นก็ยืน ก็คือเพิ่นบ่ย้าน เพิ่นบ่ย้าน เพิ่นก็ยืนแนมยืนยืนแนมความงามของของยักษ์สีเขียว แต่ว่า ยักษ์สีเขียวเนี่ยคือบ่ได้บ่ได้บ่ได้มีแค่ยักษ์สีเขียวครับเพิ่นเห็นลูกชาย ลูกชายของเรานำเนาะ ลูกชายของเราที่ว่า บ่ได้พ้อกันโดนแฮง บ่ได้พ้อกันโดนแฮงเลย เห็นลูกชายแต่ว่าลูกชายคนนั้นคือเสียชีวิตไปดุนแล้วครับ เราเห็นในฝันเด้ เราก็เห็นลูกชายนำเห็นยักษ์นำ โอ้ยบ่ได้พ้อกันเป็นสิบปี ลูกชายเรา แต่ว่า อืม เพิ่นก็นั่งคิดว่าลูกชายกูเป็นยักษ์บ่ ถึงมากับยักษ์สินะ เราก็บ่ได้ว่าหยังครับในฝันแล้วก็หลังจากที่ว่าเห็นยักษ์แล้วปึ๊บ เดี๋ยว ผมเบิ่งตัวเลขก่อน อืม ตัวเลขครับ อันนี้แรกผมว่า ตัวเลข คือหลังจากที่เราเห็นยักษ์งามแห้งสีเขียวมรกตและก็เขียวสีทองนะครับและก็ลูกชายเราที่ว่าตายแล้วยืนอยู่ข้างๆหลังจากที่เราเห็นปั๊บ สักครู่หนึ่ง ทั้งยักษ์ทั้งยักษ์ ทั้งลูกชายเรานั่นน่ะ ยาง จักยางมาใส่ครับคือแบบจู่ๆแบบหายหายไปเลยครับหายไปกับไอ้ในต้นไม้สินะครับหายแวบเข้าไปในต้นไม้เลย คือเราก็พยายามย่างหาย่างหาจังได้ก็หาบ่พอครับหาบ่พอเลย ก็มีประมาณนี้เราว่า เราย่างหาจนเมื่อย บัดพอเมื่อยหลายเราก็ตื่นรู้สึกรู้สึกเมื่อ คืองวดที่ผ่านมาเมื่อกี้คือเราหยาดยักษ์ จนเหยี่ยวแตก เลขออก หกเก้าเก้าหกเนาะแต่งวดนี้คือเห็นแต่ยักษ์กับลูกชาย แต่ว่ายักษ์เนี่ยบ่ได้บ่ได้ตะโกนบอกเลขเด้ คือเห็นเห็นยักษ์แต่ว่าคือเราบอกว่าเราเราตีด้วยครับเราบอกว่าเราจะขอตีตัวเลข เราจะขอตีตัวเลขตามที่ว่าตามตำราได้เลย พองวดเมื่อกี้เราตีได้เก้าหกออกหกเก้างวดนี้เราก็จะขอตีตามตามตำราเลยนะว่า คือตัวเลขที่ ที่ตาเราจะตีครับ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดครับ เมื่อกี้เราตีเก้าหก มันออก หกเก้า งวดนี้เราตีเก้าเจ็ด หรือมันจะออกเจ็ดเก้าวะ บ่ฮู้ครับเราตีเก้าเจ็ด เจ็ดเจ็ด เก้าสอง เจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดศูนย์ครับ เราตีจากไสเราตีจากตำราเลยครับตัวนี้คือเราตีจากตำราของลักษณะอาจจะเป็นของผู้เฒ่าก็ได้ครับ เพราะว่ายักษ์มันว่ายักษ์แล้วก็มีเขี้ยว ยักษ์เก้าเขี้ยวสองแล้วก็เลยตีเก้าสอง มันจะมี เก้าเจ็ด เจ็ดเจ็ด เก้าสอง เจ็ดสอง และ เจ็ดศูนย์ นี่คือเลขที่เราตีตามตำราเลยครับ แต่ว่าอายุ อายุของลูกชายเนาะที่ว่าเสียชีวิตไปแล้วครับ ของตานะ อายุของลูกลูกชายที่เสียเสียชีวิตไปแล้ว คือ ห้าสิบสอง ปีครับ ห้าสิบสอง ปี ถ้าตีสามตู้เนี่ย อันนี้คือผมตีใส่เองเด้ ผีกะ ศูนย์ห้าสองบ่ เนาะครับเนาะ อันนี้คือผมตีไปแล้ว เราบอกว่า ในความฝันเนี่ยคือเหมือนกับบริพอกันเป็นสิบปี แต่ว่าลูกลูกชายเราก็ เพิ่งเสียครับ ลูกชายเราเพิ่งเสีย เพิ่งเสียบางในประจำปีสินะครับ แต่ว่าเราเราเพิ่งฝันเห็น แต่ในความฝันเราก็คือเรา จู่ๆเราก็เอ่ยปากว่า เอ้า ตายไปโดนแล้ว จังไหนคือเพิ่งมาเห็นเป็นสิบปีสินะ อันนี้คือในความฝันที่เราคิดนะ แต่จริงๆแล้วคือ ลูกชายเราตายมาได้บ่จักปีสินะครับ นี่คือความฝันของ ตาคนเลี้ยงวัวนะครับงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม ห้า ลองพิจารณาครับ บ่ฮู้ว่าเลขจะมาหรือไม่มา บ่ได้การันตีว่าจะออกหรือบ่ได้ออกครับเราก็บ่ได้บอกว่า มาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตีตามตำราฝันเห็นยักษ์ยามใดเลขออกยามนั้นก็บ่แน่นะครับก็บ่แน่เด้อาจจะออกอีกก็ได้ ลองพิจารณาดูครับเนาะ ตัวเลขก็มีประมาณนี้ครับ อันนี้คือ ยักษ์ไม่ได้บอกเลข แต่ตาเราตีตามตำรา <coughs> เก้าเจ็ด เจ็ดเจ็ด เก้าสอง เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ และก็อายุของลูกชายที่ว่าเสียชีวิตไปตอนที่ว่า ยังมีชีวิตอยู่นะเสียชีวิตตอนอายุ ห้าสิบสอง กับเพื่อไว้ครับตัวหนึ่งก็คือ ศูนย์ห้าสอง เพราะว่าเห็นคนตายเนาะ กับมีประมาณนี้ครับ ตัวเลขของตาคนเลี้ยงวัว บ่แน่ครับ อาจจะมาให้โชคอีกก็ได้งวดนี้ ฝันเห็นยักษ์ยามไหนเลขออกยามนั้น สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ มันมันมัน งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม ห้า ขอบคุณหลายครับผม สวัสดีครับ